ยินดีต้อนรับเข้าสู่สวนสัตว์ไดโนเสาร์ เย้ <laughs> เย่เองไม่ต้องใช้เอฟเฟกต์โอเค หลังจากที่เราให้คนเข้ามาดูสวนสัตว์ของเราเนี่ย แล้วก็ทำตังค์ได้หมื่นกว่าและได้ตังค์ทำทุนมาก้อนหนึ่ง เราจะได้ไปจัดการเจ้าตัวไดโนเสาร์คอกก่อนหน้านี้นะ ที่เรายังไม่ได้ซื้อเขามาครับ ที่มันชื่ออะไรนะไดโลโฟซอรัสเหรอโอ้ยมันอ่านยากจริงนะ ชื่อไดโนเสาร์นะครับ นี่เลยก็จะเป็นคอกนี้ในการที่เราจะเพิ่มเติมกันคนเราก็มีเยอะนะไดโนเสาร์แล้วก็เติบโตนะครับ มีการเก็บขี้ไดโนเสาร์ด้วย แล้วก็ต้องเอาเนื้อมาป้อนเขาด้วยนะ เพิ่งรู้เหมือนกันนะครับ นึกว่าจะแบบไม่ต้องทำอะไรเลยนะ <laughs> โอเค เรามาเพิ่มเติมกันก่อนทำให้สวนสัตว์ของเราเนี่ย มันพัฒนาขึ้น เอาละมีอะไรที่เรายังไม่ได้ซื้อบ้าง ตอนนี้เราเป็นป่าครับ เรามีตังค์เป็นหมื่นเลย นี่ไงล่ะ กองไฟ ซื้อเห็ดเข้าไปเอ้ย200ขนตะแคงไม่ร่วง อันนี้ซื้อหินเหรอ โอเคครับ ซื้อรั้ว เอาละถึงเวลาที่เราจะดูหน้าไดโนเสาร์กันแล้วว่าหน้ามันจะเป็นยังไง มาได้ยังครับ อ่ะยังไม่มาเหรอ <laughs> โอ้ตัวแรกฟรีโอ้งี้ก็ ปิ้วเฮ้ยตัวอะไร เฮ้ยสวัสดีเพื่อนโดโลโฟซอรัสว้าวรอบนี้เป็นชื่อภาษาไทยไดโลโฟโด <laughs> โดมาจากไหนเนี่ย โอ้ยตายแล้วสวัสดีครับนี่ ทางนี้ครับทุกคนทางนี้มีไดโนเสาร์มาใหม่ อันนี้มานั่งครับ ผมซื้อมาให้เผื่อใครอยากจะนั่งถ่ายรูป เอ๊บักคำน้อย นายเดินมาในที่ขยะใช่ไหมหำน้อยทำไมเป็นเด็กนิสัยไม่ดีเฮ้ยทีดีไหมเนี่ยแต่เราทำอะไรเขาไม่ได้นะครับ ลูกค้าคือผู้ให้เงินเราจะไม่ทำอะไรเขาหรอก เอาล่ะโอ้ยมีคนมาชมแล้ว ซื้อเพิ่มอีกสักตัวโอ้ยแค่1,000จัดไปเลยเขาอยู่ตัวเดียวเดี๋ยวเขาเหงา มาแล้วเฮลิคอปเตอร์เราปิ้วเฮ้ยหวัดดีเพื่อนนะ เป็นไดโนเสาร์3คอกบอกเลยว่าเก็บขี้กับป้อนอาหารเนี่ยตาเหลือกนี่ไงล่ะ อันนี้ซื้อขาตั้ง โอ้นี่ไงอันนี้เป็นคนขายลูกโป่งโอเค เดี๋ยวเรามาทำความสะอาดคอกไดโนเสาร์กันก่อน เอ๊ทำไมถึงขี้ไม่เป็นที่เป็นทางล่ะเอาห้องน้ำไหมเอาเนื้อมาแล้วหิวเหรอนี่ไงเนื้อเราไม่ได้กินเราจะทำไมเนี่ยเป็นไดโนเสาร์ที่กินยังไงล่ะ นี่อ่ะกินเข้าไป อร่อยไหมนี่ฝั่งนี้ก็มีโอ้โหสกปรกมากเลยนะเวลาเข้าห้องน้ำอ่ะนะทำไมสอนไม่รู้จักจำทำไมสอนไม่รู้จักจำให้ไปเข้าให้มันเป็นที่เป็นทาง เอ้ย ใช้ไม่ได้เลยหิวอีก ต้องให้เรามาป้อน นี่คือไดโนเสาร์สามคอก บอกเลยว่าแค่นี้ก็เหนื่อย <laughs> ช่วงนี้รู้สึกทำอะไรก็เหนื่อยไปหมด ซื้อมานั่งให้เขาก่อน โอเค อยากได้มานั่งเหรอ จัดไปเลย โอ้ยแต่ทำไมมานั่งมันเริ่มแพง โอ้ย ขยะ ใครเอาขยะมาทิ้งเนี่ย โถ่เอ้ย ไม่ช่วยกันรักษาความสะอาดกันซะเลย นี่เก็บขี้ไดโนเสาร์ไม่พอยังจะต้องมาเป็นภารโรง คอยเก็บกวาดขยะพวกนี้ด้วย โอ้ยพวกนี้ก็ขี้ไวเหลือเกิน เหม็นไหมเนี่ย ตัวเรานี่มีแต่กลิ่นขี้ไดโนเสาร์ไปหมด เฮ้ย ให้ตายเถอะ รู้ใช่ไหมว่าสมควรทำความสะอาดเองนี่ เฮ้ย ขี้อีกแล้ว มันขี้บ่อยเกิน What เฮ้ย ตรงนี้ก็ขี้อีกแล้วเหรอ เดี๋ยว ขี้บ่อยเหลือเกิน ไม่ต้องทำอะไรแล้วมั้ง ถ้ามันเยอะๆเนี่ย ก็คงจะวิ่งเก็บขี้ไดโนเสาร์ แหมแต่ตังค์เราเยอะ โอเค เดี๋ยวมาดูกันฮะ นี่มันคือคอกอะไรอ่ะ ไม่รู้เหมือนกัน ชื่อภาษาอังกฤษอ่านยากมากครับ ชื่อไดโนเสาร์ นี่ไง ซื้อหญ้าให้เขาไปก่อน อันนี้คืออะไรครับเนี่ย ซื้อร้านสัตว์เลี้ยงไดโนเสาร์วู้อันนี้ก็เป็นเหมือนที่แบบเอาไข่ไดโนเสาร์มาขายอะไรอย่างนี้เหรอ ซื้อเส้นทาง ว้าว ซื้อหินปาล์ม โอ้ย บอกซื้อต้นปาล์มไม่ได้เหรอ โอเค เรามาสานต่อกันในข้อก่อน ตรวจลงไปจะขึ้นได้ไหมเนี่ย ซื้อหญ้าก่อนครับ ซื้อพืช ว้าว พืชที่สร้าง แล้วก็ซื้อต้นไม้ ชรุมโอ้เริ่มเป็นสวนสัตว์ ซื้อลู่รดน้ำ ช่วงนี้เราเป็นป่า บอกเลยว่าเปย์เท่าไหร่ก็ไม่เจ็บปวด ซื้อหินอุ้ยทำไมข้อนี้ตกแต่งเยอะจังเลยอ่ะ ซื้อต้นไม้ที่ตายแล้ว แล้วซื้อมาทำไม ซื้อมาให้มันดูเป็นธรรมชาติใช่ไหม ซื้อเห็ด เฮ้ย มันมีแต่ของที่ต้องเสีย แต่ก็อย่างว่านะ เราเปิดฟาร์มไดโนเสาร์มันก็ต้องลงทุน เนี่ย มันเป็นจุดแบ่งแยกเลย ทำให้เรารู้ว่าเราจะสามารถไปต่อได้ไหม ถ้าเราจะทำธุรกิจอะไร <laughs> พูดแล้วก็เศร้าเก็บขี้ไดโนเสาร์ดีกว่า ป้อนเนื้อก่อน เห็นไดโนเสาร์แบบหิวไม่ได้ไง ต้องมาป้อนกันสักหน่อย นี่เพื่อนหยุดก่อน กินเข้าไปนะไอ้หนู เอาล่ะ เรามาดูก่อน อันนี้อะไรครับเนี่ย โอเค ซื้อมาเชเดเปิดแล้ว อันนี้เป็นไดโนเสาร์ใช่ไหม ซื้อฟรี โอ้ ไอตัวสามเขาอ่ะ ไม่รู้จักชื่อนะครับ รู้แต่ว่ามันเป็นสามเขา จึมบอกมาแล้ว อุ้ย 2,600 ซื้อได้อยู่ ซื้อมาเป็นคู่กัน อยู่คนเดียวแล้วมันเหงา อยู่ตัวเดียวแล้วมันเหงา ปิ้ว มาแล้ว ซื้อมานั่งให้ด้วยเนี่ย อยากได้มานั่งเอาไปเลย ซื้อมานั่งครับ อันนี้เป็นสัตว์กินพืช เป็นไดโนเสาร์กินพืช นี่ เห็นเปล่า ตรงเนี้ย มีร้านขายนะ อุ้ยซื้อทีละ300เลยเหรอ อันนี้คืออะไรซื้อป้ายกระดานอ่านไว้ อ่านเลย ไอ้พวกนี้มันเป็นสัตว์กินพืชจริงๆด้วย นะ ขนาด9ฟุตเลยตัวเบ้อเร่อเลย หัวของพวกเขาเป็นสัตว์ที่ใหญ่ที่สุดในหมู่สัตว์บกเหรอ บาง คนมีฟันถึง800คล้ายกับฉลามต้องบอกบางตัวหรือเปล่า เพราะมันมีขนาดประมาณช้างสมัยใหม่ โอ้ยตัวเบ้อเร่อเลยนะ โอ้ ถึงว่าได้ขุดลงไปลึกมาก แสดงว่ามันต้องแข็งแรงมากเลย ไอ้พวกนี้ขี้บ่อยเหลือเกิน จะขี้อะไรเยอะแยะเนี่ย ข้ามมาเก็บขี้ฝั่งนี้ก่อน โอ้ยหิวอีกแล้ว หิวไว้ไปนะ หิวเร็วจริง อ่ะ เนื้อ ป้อนเนื้อ นี่แค่3กรงเองนะ เราจึงต้องวิ่งแบบ หัวหมุนเลยอ่ะทุกคน แต่เพื่อธุรกิจของเราเหนื่อยก็ต้องยอม เผื่อวันหนึ่งเราจะมียอดทรัพย์ที่เยอะขึ้น แล้วเราจะได้จ้างภารโรงได้ ต้องอดทน ทำสวนของเรา ชึบอ่ะ ป้อนเนื้อเข้าไป นี่ไง เฮ้ย เราอย่าไปรับรองใช่ไหม ตรงนี้อะไรครับเนี่ย เย้ย อันนี้ซื้อมุมต้นไม้ โอ้โห นี่ไง สวนสัตว์เราเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วทุกคนเนี่ย มีต้นไม้ขึ้นมา แล้วมันช่วยอะไรวะเนี่ยต้นไม้ตรงนี้ อ่ะ ตรงนี้ซื้อคอกมาก่อน อุ้ย ทำไมคอกนี้ใหญ่จังเลยอ่ะ กระดานฮะ อ่านไม่ออก <laughs> รู้แต่ว่ามีอายุการใช้งานสูงสุดนี่ถึง100ปีเลย บอกเลยว่าเดี๋ยวไปแปลกันอีกทีนึง เฮ้ยชึบซื้อหญ้า ซื้อเห็ด ซื้อต้นไม้ที่ตายแล้ว พอไหมเนี่ย ซื้อหินล็อก ซื้อพืช ซื้อต้นสน อุ้ย เราจะพอไหมครับ แล้วก็ซื้อน้ำตก ว้าว นี่ต้องใช้น้ำตกเลยเหรอ ซื้อรังไข่ ที่วางไข่ใช่ไหม แล้วก็ไม่มีตังค์ซื้อไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์ 3,000 บ้าบอ คอหอยแมวมาก การว่าจ้างนี่ครับ ได้แพงเกิน ลงไปเก็บขี้ไดโนเสาร์ก่อน ไม่เป็นไร เราต้องอดทน เผื่อคนดูแบบนะ จะกดติดตามเพิ่มเติมให้เรา เราต้องเก็บขี้มันไปก่อน <laughs> เก็บขี้ไปก่อน ไม่เป็นไรเพื่อคนดู เราทนได้ โอ้ยขี้บ่อยเหลือเกิน น้ำก็ไม่ค่อยได้อาบด้วยนะช่วงนี้ นี่ คือพอดีฝนมันตกไง แล้วเนี่ยต้องมาตามเก็บขี้ไดโนเสาร์ก็เหม็นๆหน่อย น่าจะทนเราได้นะ ถึงนู้นก็มี เก็บขี้ไดโนเสาร์คืองานของเราเรามีความสุขกับการเก็บขี้มาก พูดไปแล้วใครจะรู้นะ ได้ตังค์มาแล้วจากการเก็บขี้ ลงมาเลยครับไดโนเสาร์อ่ะ ยังแค่ปลดล็อก อ๋อไม่ตัวแรกฟรี มันคือตัวอีหยังอ่ะ ปี้มาแล้ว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  อะไรครับเนี่ย อุ้ย อ๋อ มันคือไดโนเสาร์คอยาวนั่นเอง ตัวเบ้อเร่อเทอถึงว่าคอกได้ใหญ่จัง ขี่ได้ไหมเนี่ย ฮัลโหลครับอย่าเหยียบเราตายนะ เราขี่ได้ไหมโอ้ย ขี่ไม่ได้หรอก ขนาดเดินยังทะลุไม้เลย แม่บอกเลยว่าคอกเราเนี่ยเพิ่มเติมคอกที่ไหนสวนสัตว์สวนสัตว์เราก็เพิ่มเติมขึ้นมานะ มีไดโนเสาร์เพิ่มเติมมาอีก2ชนิดเลย แล้วก็มีงานให้เราเนี่ยทำอีกเพียบเลยนะครับ บอกเลยว่าไม่ธรรมดา ก็ EP นี้ประมาณนี้นะครับทุกคนยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับการทำสวนสัตว์ใน Roblox กันเองบอกเลยว่า EP ต่อๆไปเนี่ยไดโนเสาร์เราก็จะเยอะขึ้นนะครับ EP นี้ก็ประมาณนี้